แล้วลองรำอยู่ตรงนั้นก่อนพอจบเพลงเขา พอเพลงตัวเองพอหลังโซโล่เพลงเขาเขาจังยาง
เตรียมงานแล้วสั่งงานแล้ว
คืออะไร อะไร
เปิดแล้วแต่แค่ยังไม่เปิดให้ดัง ยัง
โอเค อันนี้เขาปิดไว้อยู่แล้ว ถ้าสมมติว่าเจ้าของเดมือไปไหนเขาสิเดไปน้ำ เจ้าของอยู่ทางไหน
นี่
คือเจ้าของสิเดไปทางไหนเขาสิเดไปนำเลย
แตงแล้ว แต่ว่าคันเดตีนไปน้ำกันเหยียบตีนเนี่ย
อันแค่คอยออกมาเจ้าก็ต้องหันมาเบิ่งก่อน ออกมา ข่อยสิบ่อ้อมดูดอก ใช่ ไม่ไปนะมันบ่เป็นอย่างนี้แต่ว่าไปฮอดแล้วยกเลิกเลย มันมีค่าใส่ใจไหม
คือรอแท้ คุณนะ
เราก็ต้องทำตัวหล่อแหละ
เพราะว่าเป็นอะไรเพราะว่าอะไรถึงต้องทำตัวเหรอ
ร้องเพลงกับคนหน้าตาดีเนาะถ้าเขาบ่เฮ็ดตัวรอเขาออกไปเขาเจ้าก็งำเขาตัว
อ๋อ
อย่างน้อยเราก็ต้องแบบทำให้คน มองแล้วดูโอ้
สมกันบ่
สมกันยังประมาณ
โอ้แบบว่า
ไม่สมหรอ
ไม่สมเหรอ ก็สมแล้ว
แล้วก็ตอนเปิดตัวเพลงเราอ่ะเพลงรอออกปกติเราไม่ต้องเดินออกไปเหมือนวันนั้น ก็คือข่อยออกไปร้องผู้เดียวก่อน เพลงผมแสดง มือนั้นนะก็งงเอาอย่าง
แต่ง
พี่แหละ
นะครับฝากเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องเขาพร้อมกับพระเอก